สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
รายการบรรณรักษ์
ชวนทำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเสนอเมนูบัวลอยดอกเดซี
ดอกเดซี่
่
วัตถุดิบของเรานะคะ วันนี้มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวเรามาแนะนำกันเลยค่ะ
คุณพี่บี คุณพี่บีค่ะวัตถุดิบ
วัตถุดิบนะคะมีน้ำตาลมะพร้าวนะคะ
หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ
ค่ะ
ใบเตยนะคะ น้ำกะทิสดค่ะ น้ำกะทินะคะ
ต้องสดๆนะคะต้องสดๆแป
ต้องสดๆ แป้งข้าวเหนียว้
ข้าว
ง
นะคะ
เหนียว ค่ะ
แล้วก็น้ำเปล่า 1ถ้วยนะคะ
น้ำเปล่า สั่งเมืองทิพย์
สีที่เราใช้
ค่ะ สีที่เราใช้จะเป็นสีจากธรรมชาตินะคะมีสีอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีสีจากฟักทองนะคะ เป็นสีเหลือง สีจากมันม่วงนะคะ ก็จะได้สีม่วง แล้วก็สีจากเผือกนะคะ ก็จะเป็นสีขาวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ
โอเค
ไป
ต้องใส่อีกพี่นุช
เพิ่มน้ำอีกไหมคะเพิ่มน้ำอีก
เติมน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำสะอาดที่เราเติมอย่าให้เหลวจนเกินไปนะคะ ให้มันเป็นก้อนที่ไม่จับตัวกับภาชนะ เราก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ
โอเค
เติมน้ำใส่ทีละนิดทีละนิดนะคะ ดูตามความเหมาะสม ถ้าเกิดว่าเราใช้ แป้งในปริมาณมากน้ำก็จะต้องเพิ่มตาม
ปริมาณแป้ง
ปริมาณของแป้งนะคะ
ไม่ให้เหนียวเกินแล้วก็ข้นเกินใช่ไหม่
ใช
ไม่ให้เหลวเกิน
โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาบดตัวขนม
ผสมสี
บดตัวผลไม้นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นสี อันนี้ฟักทองเราก็นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมา บี้ให้ละเอียดเพื่อจะได้ผสมกับตัวแป้งนะคะ
นี่นะคะเราผสมฟักทองกับแป้งเข้าไปนะคะให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะมันจะได้ออกมาเป็นสีเหลืองที่สวยงามแบบนี้นะคะเดี๋ยวผสมก่อนนะคะพี่บีผสมให้ดูก่อน
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาปั้น แป้งของบัวลอยให้เป็นกลมๆเล็กๆนะคะ เพื่อเราจะมาประกบให้เป็นรูปดอกเดซี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เริ่มจากสีไหนสีขาวสี
คนละสีเลย
ม่วงก็ได้ ก็ปั้นปั้น
ปั้นเล็กๆนะคะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะ
ไม่ต้องใหญ่เกินนะคะ
พองขึ้นมาอีก ใช่ เราปั้นลงไปก่อน
พักนะพักก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวให้เห็นตอนที่เรา
ประกอบ อ่ะ
อันนี้นะคะเป็นดอกเดซี่นี่เราปั้นแบบนี้นะค่ะ
เห็นไหมเอ ย
เห็นไหมไม่เห็น
แสงจะมืดหน่อย
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นะคะแล้วเราก็ตั้งแป้งพักไว้นะคะ
เราก็ปั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ปั้นอย่างนี้
โอเค นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเดือดแล้วมันก็จะลอยขึ้นมา เราก็ตักแยกไว้เลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปเลยนะคะ จะได้หอมๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป โอเค แล้วเราก็เคี่ยวไฟอ่อนๆ ค่อยๆให้น้ำตาลมันละลาย เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ ระวังน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ กับน้ำกะทิ ใส่เครื่องเคียง ใส่เผือก ใส่มันก็ได้นะคะ ตามใจชอบ สวยงามค่ะ บัวลอยดอกเดซี่เราหอมหวานมันละมุน